ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ออกล่ากันครับ ก็เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศครับ ตามทุ่งนาข้าวกำลังออกรวงเลยครับกำลังสวยเลยครับ เพราะว่าจะไปนั่งซุ่มดูนกเขาครับ เช้าๆนี่อากาศดีครับ บรรยากาศต้นข้าวครับ ออกรวงสวยเลยครับนี่เป็นข้าวเหนียวครับ ส่วนข้าวเจ้านี้ยังไม่ออกรวงครับ ช่วงนี้ก็เริ่มมีลมหนาวๆหน่อย พอเห็นนกเจ้าขาวกำลังอพยพมาครับ อีกสัก 2-3 อาทิตย์น่าจะได้ซุ่มยิงครับ ผมเดี๋ยวไปเข้าไม้ข้างหน้านี้เลยครับ โดนครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ อ้าวโดนเฉยครับ ร่วงแล้วครับ ระยะ 76 เมตรครับ นี่ครับ ยิงอยู่ยอดต้นนี้ครับ นึกว่าจะไม่โดน ไม่รู้ว่านกอะไรครับมองไกลๆนี่ครับร่วงลงในน้ำนะครับ นี่ครับ สีดำครับ ไม่รู้ว่านกอะไรฮะ โดนแบบฟลุกๆเลยครับ เดี๋ยวกลับไปต้นที่ยิงเดี๋ยวผมจะลองวัดระยะให้ดูครับ นี่ครับ มันตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ฮะแล้วก็บินไป อยู่ ต้นไม้ต้นนั้นนะไปเกาะอยู่ตรงยอดนะ เดินเข้ามาว่าจะมานั่งซุ่มดูนกเขาอยู่ตรงต้นนี้ฮะ พอดีบินออกไปไปเกาะยอดก็เลย ลองยิงดูครับเดี๋ยวผมวัดระยะให้ดูนะครับ นะครับ ต้นนั้นนะ77 เมตรครับ นะครับ โดนแบบฟุกๆเลยครับ ตั้งกล้องไว้ที่70 เมตรนะ เลยหมุนเลยจุดที่มาร์กไว้ ไป 8-9 คลิกฮะ ไปยิงโดนต้นคอพอดีครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ ผัดนกใส่หน่อไม้ดองครับมาครับแซ่บๆน้ำกันครับ